ผู้รับเหมาช่วง ผู้รับเหมาแรงงาน คนที่เข้ามา service ตรวจสอบลิฟต์ประจำเดือนที่เข้ามาจากข้างนอกนะ คนส่งสินค้า ลูกค้าที่มาเยี่ยมชม visitor เราเรียก visitor vendor ที่มาส่งของ supplier ที่มาส่งของ อะไรอีกอะ คนพิการที่เราจัดพื้นที่ ที่โรงอาหารให้ขายของ แม่ค้าที่ขายของอยู่ในโรงงาน คนสวนที่จ้างข้างนอกมา service รปภ ที่จ้างบริษัทข้างนอกมา แม่บ้านอะไรพวกนี้ที่จ้างบริษัทข้างนอกมา เป็นลูกจ้าง ของสถานประกอบการ ตามกฎหมายพรบความปลอดภัยไหม อ่านี่เป็นคำถามที่ มักจะถูกถามบ่อยๆ เดี๋ยวคลิปนี้เรามีคำตอบครับ สักครู่ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวจปทุกท่านนะครับ ก็ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็งานห่างหายโควิดเยอะนะฮะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักผมนะครับ เสกสรร ปรีจิตต์ครับ ผมเป็นวิทยากรแล้วก็เป็นที่ปรึกษาในเรื่องความปลอดภัยในการทำงานครับ ก็ได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกับพวกเรานะครับ แล้วก็มารวบรวมคำถามที่เจอมาตลอดทั้งปีนั่นแหละที่ถามบ่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวเองก็พอมีความรู้อยู่บ้างเนาะ เออ ก็เลยมาแชร์มาเล่าให้ฟัง เป็น อี พี ที่สองเนาะ จริงๆ เอ่อ ตั้งใจว่าจะคุยเรื่องผู้รับเหมาอย่างเดียวนะ แต่มันคำถามมันมาประเดประดังกันนะครับ วันนี้ก็คุยเรื่องผู้รับเหมาด้วยนะครับ แล้วก็คุยเรื่องส่วนส่วนงานอื่นๆด้วย ในบทบาทนิยามของลูกจ้างตามพรบความปลอดภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ จากคำถามนะครับ เมื่อกี้นะครับ จากประเด็นเมื่อกี้เลย ลูกค้านี่ถือเป็น ลูกจ้างเข้านิเข้า definition ไหม เข้านิยามไหม ตามพรบความปลอดภัยไหม แล้ว visitor ที่เข้ามาเยี่ยมชมโรงงานเนี่ยเข้าไหม แม่ค้าที่โรงอาหารเข้าขายไหม คนพิการที่จัดให้มาขายของที่โรงงานเนี่ยเข้าขายไหม อะไรอีกอะ คนมาส่งของ vendor จะเรียกอะไรกันแล้วแต่นะ พวกนี้เข้าข่ายไหมนะครับ เข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายเนี่ย เราพิจารณาจากตรงไหนครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับ ขออนุญาตเปิดเอกสารให้ท่านดูเลยนะ เออ เออ เอา เอาหลัก เอาหลัก หลักฐานมาให้ท่านดู เออ นี่ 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 เห็นไหมครับ ขึ้นหน้าจอให้แล้ว ผมก็ เอ๊ะ ขึ้นหน้าจอให้ยัง เอ๊ะ อ่า จะ อ๋อ นิดนึง นิดนึง ปุ๊บ อ่า ขึ้นหน้าจอให้เรียบร้อย โอเค ตามนี้ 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 อ่ะ ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะครับ ก็ จริงๆผมไปรื้อนะไปหาข้อมูลมาเพื่อยืนยันกับท่านนะครับ ไปสรุปวิธีคิดมาเพื่อให้ท่านได้เอาไปใช้ประโยชน์ด้วยนะครับตอนนี้ผมมี ข้อหารือทางกฎหมายอยู่ กี่ฉบับเนี่ยห้าฉบับเลยนะครับเพื่อมายืนยันกับท่านนะครับถึงประเด็นดังกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับในเรื่องของการเรื่องแนวทางในการปฏิบัติตามกฎหมายนะครับเอาละ อ่ะหลายองค์กรก็มีปัญหานะครับว่าตกลงแล้วเรานับใครบ้างเป็นลูกจ้างตามพรบความปลอดภัย แล้วก็สถิติอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย นับรวมเป็นของเราไหม เออนับรวมเป็นของเราไหม เรากลับไปพิจารณาใช้หลัก ในมาตราที่สี่ ของพรบความปลอดภัยเป็นหลักในการตัดสินนะครับใช้เป็นหลักในการตัดสินมาตราที่สี่ของพรบความปลอดภัย มาตราที่สี่ของพรบความปลอดภัยให้คำนิยามของคำว่าลูกจ้างและนายจ้างไว้ ลูกจ้าง หรือไม่ลูกจ้าง ถ้าพูดเรื่องความปลอดภัยในการทำงานให้ไปยึดตามมาตราที่สี่ของพรบความปลอดภัยในการทำงาน นะครับเพราะว่าการกำหนดนิยามของคำว่าลูกจ้าง มันจะแตกต่างกันตามกฎหมายนะครับมันไม่เหมือนกันกฎหมายประกันสังคม กฎหมายพรบกองทุนเงินทดแทนก็จะกำหนดอีกแบบนึง กฎหมายพรบคุ้มครองแรงงานก็จะกำหนด definition อีกแบบนึงหรือคำนิยามอีกแบบนึงนะครับจะไม่เหมือนกันดังนั้นถ้าเราถามว่า บุคคลดังกล่าวที่เรามาไล่มาทั้งหมดเมื่อกี้ อยู่ในขอบข่ายของการเป็นลูกจ้างตามกฎหมายความปลอดภัยไหมเราต้องย้อนกลับไปดูพระราชบัญญัติความปลอดภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับกำหนดไว้ในมาตราที่สี่ เรื่องของนิยามของคำว่าลูกจ้างนายจ้าง นะครับ ทบทวนนะครับนี่แหละผมขึ้นจอให้แล้วเห็นไหม เห็นไหมอ่าขึ้นจอให้แล้วเนี่ยครับ นี่คือคำนิยามของ ตัวพรบคำว่าลูกจ้างนายจ้างนะครับลูกจ้าง เรามาเรามาวินิจฉัยเรื่องลูกจ้างใช่ไหมลูกจ้างหมายความว่าลูกจ้างตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานก็คือพรบคุ้มครองแรงงานนั่นแหละ และให้หมายรวมถึง ผู้ที่ได้รับความยินยอม ให้ทำงาน หรือทำประโยชน์ ให้แก่สถานประกอบกิจการของนายจ้างไม่ว่าจะเรียกว่าชื่ออะไรก็ตามนะครับ ถ้าท่านได้ไปอ่านเอกสารเหล่านี้นะครับเอกสารเรื่องพวกข้อหารือต่างๆเนี่ยที่สถานประกอบกิจการเนี่ย เขาหารือไว้เนี่ยทางสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเขาจะขึ้นเว็บไว้เนาะท่านไปหาหาอ่านได้เลยนะครับแต่พอดีผมมาสรุปให้ฟังอาจจะไม่ละเอียดเท่ากับท่านไปอ่านอันนี้แนะนำไว้นะครับทีนี้ไอตัว มาตราสี่เนี่ย ไอตัว definition ตัวคำนิยามของนายจ้างกับลูกจ้างเนี่ยเจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ยเขาต้องการให้ ต้องการให้เอ่อเนี่ยเนี่ยผมขึ้นจอนะมีเจตนารมณ์เพื่อให้เป็นประโยชน์ บัญญัติไว้เพื่อเพื่อให้เป็นประโยชน์ในการควบคุมกำกับดูแล นายจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานและก็ เพื่อให้เพื่อให้คนที่เข้ามาในสถานประกอบการนั้นน่ะ ได้รับการดูแลในเรื่องความปลอดภัย เจตนาเขาคืออยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเนี่ย ให้ได้รับการดูแลเรื่องความปลอดภัย เขาก็เลยกำหนดตัวพรบเองก็เลยกำหนด นิยามของคำว่านายจ้างลูกจ้างเนี่ยกว้างขวางกว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงาน ในในกระทรวงเดียวกันนี่แหละคุ้มครองแรงงานประกันสังคมกองทุนทดแทนเนี่ยก็อยู่ในกระทรวงเดียวกันนี่แหละแต่ คำนิยามของคำว่าลูกจ้างนายจ้างของพรบความปลอดภัยเนี่ย มันจะกว้างขวางกว่าเพื่อเพื่อให้ เจตนาเพื่อให้ทุกคนที่เข้ามาในสถานประกอบการได้รับการดูแลเรื่องความปลอดภัยในการทำงาน นะครับ อันนั้นคือเป็นเจตนาเจตนารมณ์นะครับเพื่อไม่ให้นายจ้างปฏิเสธความรับผิดชอบ อ่าทีนี้ ทีนี้นะครับ ใครที่เข้ามาบ้างมันมีหลายคนเข้ามา เนาะเอา เอาลูกค้าก่อน เอาลูกค้าก่อน หลายกิจการอาจจะเป็นห้างอาจจะเป็นสถานที่บริการให้ลูกค้าเข้ามาเป็นโรงยิมเป็นสนามกีฬาอะไรพวกนี้นะให้ลูกค้าเข้ามาได้เนี่ยมาใช้บริการเนี่ย อันเนี้ยกลับไปดูวัตถุประสงค์จุดประสงค์ ต้องดูจุดประสงค์นะ เขาเข้ามาทำอะไรนะครับเขาเข้ามาใช้บริการ นะครับไม่ได้เข้ามาทำงาน ไม่ได้เข้ามาทำงานนะมาซื้อของสมมติเป็นห้างแล้วกันมาซื้อของมาโรงแรมมาเข้าพักอย่างนี้เนาะอ่า ก็มาใช้บริการ เออไม่ได้เข้ามาทำงาน อันเนี้ย ทางกฎหมายตามกฎหมายที่ทาง กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเนี่ย ให้ข้อมูลไว้ในข้อหารือทางกฎหมายแล้วเนี่ย การที่ ลูกค้า หรือ visitor visitor บางครั้งเรียกว่าคำว่า visitor เนาะก็คือผู้มาเยี่ยมชม ผู้มาเยี่ยมชม มาเยี่ยมมาดูมาชม ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเข้ามาทำงานหรือสร้างประโยชน์ ให้กับทางผู้ประกอบการนะครับอันเนี้ยถ้ามาเยี่ยมชมมาซื้อของมาใช้บริการอันเนี้ยพรบพรบความปลอดภัยเนี่ยตามข้อหารือทางกฎหมายที่กรมสวัสดิการ ให้ ตัดสินแล้วนะอันนี้คือตัดสินแล้วนะ ไม่อยู่ในขอบข่าย ของพรบความปลอดภัยครับ ไม่อยู่ในขอบข่ายของนิยามคำว่าลูกจ้าง ของพรบความปลอดภัยปีห้าสี่ ไม่ได้อยู่ เขาดูจุดประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์การเข้ามา ถ้าเข้ามาซื้อของมาใช้บริการ หรือว่ามาเยี่ยมชมเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยจะไม่อยู่ในขอบข่ายอยู่ขอบเขตของ นิยามของคำว่าลูกจ้างตามพรบความปลอดภัยไม่อยู่ นะครับ ดังนั้นสถานประกอบการที่ ให้บริการ ลูกค้าเข้ามา อะไรพวกนี้นะครับ ก็ ไม่อยู่ในขอบข่ายที่ต้องไปจัดการ เขาเรียกอะไร การดูแลเรื่องความปลอดภัยในการทำงาน แต่ แต่อย่าเข้าใจผิด แต่ท่านจะต้องรับผิดชอบเมื่อเกิดอุบัติเหตุ กับลูกค้าหรือ visitor ถึงแม้จะไม่อยู่ในส่วนของกฎหมายพรบความปลอดภัย แต่เขาก็จะมีกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ กฎหมายอาญาเมื่อท่าน เมื่อท่าน เข้ามาเมื่อลูกค้าเข้ามาในสถานประกอบการของท่านแล้วเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุเกิดอันตรายขึ้น ลูกค้าก็มีสิทธิ์ ตามกฎหมายอื่นๆที่ไม่ใช่กฎหมายเรื่อง safety นะเออก็พูดอย่างนี้แล้วกันพูดง่ายยังต้องรับผิดชอบอยู่แต่ในขอบเขตของ ตัวพรบความปลอดภัยเนี่ยมันไม่อยู่ในนั้น แต่มันเป็นแต่มันมีกฎหมายอื่นที่คุ้มครองเขาอยู่ผู้บริโภคเนี่ยนะครับลูกค้าเนี่ยนะครับคุ้มครองอยู่เพราะนั้นอาจจะถูกฟ้องร้องด้วยกฎหมายอื่นก็ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับลูกค้าเรา โอเคนะอันนี้ในส่วนของลูกค้าผู้มาเยี่ยมชมอะไรพวกนี้นะ อ่าดูดูจุดประสงค์ทีนี้ส่วนอื่นอ่ะลูกค้า visitor คนมาเยี่ยมชมเนี่ยนะวางไว้ มาดูส่วนอื่นผู้รับเหมา ผู้รับเหมาก็เป็นรับเหมาแรงงาน subcontract บางทีเราเรียก subcontract เนาะแล้วก็มีอ่าอีกอันนึงก็คือสัญญา อ่าสัญญาจ้างเป็นเป็นชิ้นๆอันๆสัญญาบริการอย่างเช่นรปภอย่างเงี้ยอ่าทำปีต่อปีสิ้นสุดอ่าเริ่มเดือนเริ่มเดือนมกราปีนี้ สิ้นสุดอ่าสามสิบเอ็ดธันวาสิ้นปีอย่างเงี้ยอ่า หรือ จ้างทำของอ่าจ้างมา service อะไรพวกเนี้ยนะครับอันนี้ผู้รับเหมามันจะมีอยู่สองอย่าง ตามตามนิติสัมพันธ์เนาะทำสัญญาจ้างกันเนี่ย ทำสัญญาจ้างเขาจะมีจ้างเหมาแรงงานแล้วก็จ้างทำของหรือจ้างบริการโดยหลักๆเราก็จะแบ่งสอง สองกลุ่ม นะครับเอาจ้างเหมาแรงงานก่อนจ้างเหมาแรงงานเนี่ย จ้างเหมาแรงงานนะครับ กลุ่มนี้ กฎหมายคุ้มครองแรงงานถ้าเราเก่งเรื่องกฎหมายคุ้มครองแรงงานหน่อยเราก็จะรู้ว่ากลุ่มจ้างเหมาแรงงานเนี่ย มันมีการแก้ไข นิยามของคำว่าลูกจ้าง ตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับที่สองอ่ะ มาตรา สิบเอ็ดทับหนึ่ง ไปรื้อดูนะ ถ้าเราอยากมีความรู้เพิ่มเติมไปรื้อดูมาตรา สิบเอ็ดทับหนึ่ง ตัวฉบับที่สองของพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยเขาแก้ไขให้การทำสัญญาจ้างแบบรับเหมาแรงงานเนี่ยครับ ให้อยู่ในการความรับผิดชอบของนายจ้างถือว่าเป็นลูกจ้างของนายจ้างด้วย นายจ้างนั้นนะแม้แม้จะไม่ได้จ่ายเงินโดยตรงเพราะว่าเราจ่ายเงินให้บริษัทซับบริษัทซับก็เอาไปแจกอีกทีนึงใช่ไหม แต่ว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานก็เขียนปรับเปลี่ยนนะครับแก้ไขแก้ไขมาแล้ว ว่าการจ้างเหมาแรงงานเนี่ย ให้พนักงานคนนั้นถือเป็นลูกจ้างของ คนที่ไปจ้างด้วยของสถานประกอบการด้วยนะครับ เจตนาคือ ผมก็เคยอ่านตัวกฎหมายตัวนี้นะว่าทำไมเขาแก้เจตนาของเขาก็คือว่า เขาต้องการให้ผู้ประกอบการหลัก ผู้ประกอบการใหญ่อย่างผมเป็นโรงงานเนี่ยนะผมผมต้องเอาคนเข้ามาใช่ไหม ผมก็ไปจ้างบริษัท subcontract ใช่ไหมเอาคนเข้ามาให้ เขาเขาที่เขาแก้เพื่อให้ครอบคลุมให้ผมเนี่ยเป็นนายจ้างของลูกจ้างของ subcontract ด้วยเนี่ยเพราะว่า มันมี subcontract อีกจำนวนมากที่ไม่สามารถที่จะรับผิดชอบต่อกรณีความเสียหายชดเชยอะไรต่างๆของแรงงานได้เขาก็เลยเน้นเรื่องว่าเออต้องคุ้มครองแรงงานใช่ไหม ก็เลยให้นายจ้างตัวใหญ่เนี่ยคนนี้ รับผิดชอบด้วยนะครับเพราะฉะนั้น สัญญาจ้างแบบเหมาแรงงานเนี่ย ก็ถือว่า พนักงานจ้างเหมาแรงงานคนนั้นเป็นลูกจ้างเราตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานด้วยโอเคนะ ส่วน ส่วนสัญญาจ้างแบบทำของ service จบกันไปเป็น job job เป็นช่วงๆเวลาไปอะไรเงี้ย อันเนี้ย ตามคำนิยามของพรบความปลอดภัยตามมาตราสี่นะ เมื่อพิจารณาแล้วให้เขาเข้ามา service เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเข้ามาทำงานในสถานประกอบการเรายินยอมเขาใช่ไหม ถือว่าเป็นลูกจ้างตาม ตามคำนิยามมาตราสี่ของพรบความปลอดภัย อ่ะ สรุปให้อีกทีหนึ่ง ผู้รับเหมาจะเป็นแบบรับเหมาแรงงานหรือว่าเป็นแบบรับเหมา ช่วง รับเหมาเป็นชิ้นๆอันๆรับเหมาบริการ แล้วแต่ ทั้งหมดนี้เป็นลูกจ้าง ตามมาตราสี่ คำนิยามมาตราสี่ของพรบความปลอดภัยโอเคไหม นะครับเป็นนะครับตกลงว่าเป็น รปภอย่างเงี้ยใช้ใช้บริษัทข้างนอกเข้ามาอันนี้ก็เป็นแม่บ้านคนสวนเลยใช้บริษัทข้างนอกเข้ามาเป็นนะครับ คนมาส่งของส่งสินค้า มาส่ง เข้ามามาส่งของบางทีเราก็เรียก vendor เรียกซัพพลายเออร์แล้วแต่เนาะอ่า มาส่งของมาส่งสินค้า เข้าข่ายไหม เป็นลูกจ้างตามมาตราสี่ไหมของพรบความปลอดภัยไหมตอบว่าเป็น ตอบก่อนว่าเป็น นะครับจุดประสงค์คือเข้ามาทำงานในพื้นที่เราเขาเข้ามานะจุดประสงค์เข้ามาทำงานเอาวัตถุดิบอะไรมาส่งเราอย่างนี้นะ อ่า ก็เป็นตามพรบความปลอดภัยมี เนี่ยมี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  เดี๋ยวนะ มีคำว่ามีคืออะไรมีคือมีข้อหารือไว้นะครับเขาให้ดูตามจุดประสงค์ที่เข้ามาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมนำส่ง ส่วนผู้มาเยือนที่ที่เข้ามานำส่งสินค้ามาจำหน่ายสินค้าในสถานประกอบการโดยความยินยอมของเราถือว่าเป็นลูกจ้างเห็นไหมครับ อะไรอีก รับเหมา ขยายให้นี่นี่ที่ผมเล่ามาเมื่อกี้นะ รับเหมา แบบจ้างแรงงานเนาะเหมาจ้างแรงงานกับรับเหมางานเป็นชิ้นๆก็ถือว่าเป็น อ่าเป็นเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นเป็น ถือว่าเป็นลูกจ้างของบริษัท อ่า เห็นไหมครับถือว่าเป็น เป็นลูกจ้างของหน่วยงานตามนิยามดังกล่าวด้วยนะครับถือว่าเป็นนะ เรื่องความปลอดภัยนะเรื่องความปลอดภัย อันนี้เราพูดถึงพรบความปลอดภัยอยู่ ต้องต้องแยกคิดเนาะต้องแยกวิธีคิดนะครับ เป็นเนาะเนี่ย ผู้รับเหมาเข้ามาบาดเจ็บเสียชีวิตตามมาตราสี่แล้วเราต้องทำไงอันนี้ความรับผิดชอบในในเรื่องของเดี๋ยวผมจะเล่าต่อไป ตัดสินก่อนว่าเป็นไม่เป็นนะเดี๋ยวจะเล่ากฎหมายกองทุนเงินทดแทนให้อีก อีกอีกขยักหนึ่งต่อไปนะ อ่ะอ่ะ พวกเนี้ย มีมีมีข้อหารือทั้งนั้นนะครับพวกเนี้ยนะครับ อันนี้อันนี้ข้อหารือคนพิการ คนพิการที่โรงงานโรงงานไม่อยากเสียเงินเข้ากองทุนคนพิการใช่ไหม ก็เลยจัดสรรพื้นที่โรงงานโรงอาหารเนี่ยไว้ให้เขามาขายของ หรือให้เขามาขายลอตเตอรี่อะไรไม่รู้นะ เนี่ย ทางสถานประกอบการจัดสรรไว้ให้แล้วเวลา แล้วถามว่าไอ้คนที่มานั่ง รถเข็นขายลอตเตอรี่ขายของที่โรงอาหารเราเนี่ยถือหรือที่หน้าห้างเราที่เราจัดไว้ให้เนี่ย หน้าโรงแรมเราที่เราจัดไว้ให้เนี่ย เข้าข่ายพรบเข้าข่ายที่เราจะต้องดูแลเขาตามพรบความปลอดภัยไหมเข้าข่ายนะครับ ท่านต้องดูแลเขาเรื่อง safety นะครับพรบความปลอดภัยเนี่ยจัดว่าให้เขาเป็นนะฮะท่านต้องเข้าข่าย ต้องดูแลเขาเรื่องเรื่อง safety ตามพรบความปลอดภัย อันนี้เข้าข่ายนะครับมีมีคนเขียนข้อหารือมาแล้วเอามาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยเนี่ยเนี่ยสี่ห้าฉบับที่ผมที่ผมรีวิวอยู่ในมือเนี่ยนะครับ อ่าเห็นไหมเนี่ย แม่บ้านคนสวนรปภเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเอามาให้ท่านดูเนี่ยแม่บ้านคนสวนรปภนับ ต้องนับเป็นลูกจ้างดังกล่าวหรือไม่อันนี้เขาตอบมาแล้วนะครับนับเป็นลูกจ้างไหมนะครับ เป็นนะครับ เป็นลูกจ้างนะครับ ตอบว่าเป็นนะครับ เคลียร์ไหม อ่าสรุปสรุปตรงนี้ก่อนก่อนที่จะไปประเด็น action ต่อนะครับสรุปอันไหนเป็นไม่เป็นให้แยกให้ได้ก่อน แยกให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปดู action ต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้หน่อยอ่ะสรุปให้หน่อย กลับมาหน้าสรุปหน่อย
สรุปนะสรุป สรุปนะ ใครเป็นลูกจ้างเราบ้าง ใครเป็นลูกจ้างเราบ้างตามพรบความปลอดภัยปีห้าสี่ แบ่งเป็นสองกลุ่มเป็นกับไม่เป็นเอาไม่เป็นไม่เป็น ลูกค้าไม่เป็น คนมาเยี่ยมชมไม่เป็น จุดประสงค์เขาต่างกันนะครับ ไม่เป็นไม่เข้าข่ายนิยามของคำว่าลูกจ้างตามมาตราสี่ไม่เป็นนะ แต่ต้องรับผิดชอบเขานะเพราะว่าเขาสามารถ เรียกร้องความรับผิดชอบทางกฎหมายแพ่งพาณิชย์อาญาอะไรพวกนี้ได้ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาแล้วเกิดอันตรายกับเขาอ่ะอันอันนั้นท่านก็ต้องก็ต้องไปดำเนินการนะครับ อีกกลุ่มหนึ่ง ที่เป็น เป็นลูกจ้างตามมาตราสี่นะ คำนิยามตามพรบความปลอดภัย พนักงานเราเป็นชัวร์ๆอยู่แล้ว พนักงานจ้างเหมาแรงงาน subcontractor ที่เราจ้างมาใช้แรงงานเขาเนี่ยเป็น นะครับ ผู้รับเหมาที่เรามาจ้างมา service มาติดตั้งโน่นนี่นั่นเป็น คนซัพพลายเออร์มาส่งของเป็น เห็นไหม คนพิการใช่ไหมที่เราจัดมาให้เขาขายของ บนโรงอาหารหน้าห้างอะไรพวกนี้เป็น เห็นไหมครับ อะไรอีก มีมีส่วนไหนอีกหลุดไหม อ่า ก็กลับไปดู definition หรือว่าคำนิยามของ มาตราสี่ ดูเป็นหลักทีนี้เป็นและ action ยังไงมันจะมีปัญหา ที่ตามมาต่อเนื่องคือการนับสถิติ การนับสถิติอุบัติเหตุนะ แล้วก็การแจ้งตามมาตราสามสิบสี่เนี่ยเวลาลูกจ้างประสบอุบัติเหตุเราต้องแจ้งใช่ไหม เนี่ยอย่างถ้าเป็นพนักงานของเราเราแจ้งอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรแต่ประเด็นก็คืออ่ะผู้รับเหมาเข้ามาโคมคามตูมตาม ใครแจ้งอ่ะ เอ่อ เราหรือว่าผู้รับเหมาแจ้ง อ่ะ มาตราสามสี่มันก็มีอยู่สามวงเล็บ วงเล็บหนึ่งตาย วงเล็บสอง แบบอุบัติภัย ไฟไหม้ระเบิด วงเล็บสามบาดเจ็บ ส่งโรงพยาบาล เคลมกองทุนเงินทดแทน กทสิบหก ส่งอะไรเงี้ย เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย สาม สามอันเนี้ยที่อยู่ในมาตราสามสี่ใครทำ อันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ เคยทำคลิปไปแล้ว นะครับ อีกนิดนึง ทบทวนให้เผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ ท่านต้อง ต้องเป็นคนทำ สถานประกอบการเนี่ยต้องเป็นคนทำ ถ้าเกิดมีใครมาตายในบ้านเรา เราลองมโนดูนะ ผู้รับเหมาก็จริงนะ มาซ่อมลิฟต์ให้เรามา service ประจำเดือนใช่ไหม มาดูให้โน่นนั่นเผิดพัด พัดตกลงมาในปล่องลิฟต์เราตายอย่างเงี้ย อ่ะ มาตายในบ้านเราแต่เป็นคนผู้รับเหมา โรงงานเราอยู่สมุทรปราการ ผู้รับเหมาจดทะเบียนอยู่อุดรอย่างเงี้ย ไม่รู้นะ สมมุตินะ โอ้โห แล้ว แล้วท่านเป็นไอ้จปโรงงานนี้ ท่านเป็นเจ้าของโรงงานนี้ ท่านจะรอให้ ให้คนอุดรนั่นเลยแจ้ง ท่านนั้นน่ะต้องแจ้ง เพราะว่าเขามาตายในบ้านท่าน นี่วงเล็บหนึ่ง นี่วงเล็บหนึ่งนะ ตายกรณีเสียชีวิตเนี่ย นะครับ ระเบิดไฟไหม้ อันที่สองเนี่ย ท่านก็ต้องแจ้ง ท่านแจ้งเลย สองอันเนี้ย มีแบบแจ้งที่เรียกว่าสปลห้า ท่านแจ้งเลยเป็นหน้าที่ ไม่ต้องไปรอผู้รับเหมา แจ้งเลย แต่อันที่สามเนี่ย กองทุนเงินทดแทน กองทุนเงินทดแทนเนี่ย อ่า ทางนายจ้างโดยตรงของผู้รับเหมานั้นน่ะ เขาจะต้องเป็นคนแจ้ง เพราะว่าพรบกองทุนเงินทดแทนได้กำหนดนิยามคำว่าลูกจ้างตามพรบกองทุนเงินทดแทนไม่เหมือนกับพรบความปลอดภัย เพราะนั้นท่านไปแจ้งกทสิบหกแทนเขาไม่ได้ เพราะว่าท่านไม่ได้เป็นนายจ้างโดยตรงตามพรบกองทุนเงินทดแทนเนี่ย เพราะนั้น ท่านมีหน้าที่ที่จะต้องสำเนาวงเล็บสามเนี่ยท่านต้องสำเนา ไปเอากทสิบหกของผู้รับเหมาน่ะ เอาสำเนาเขานะส่ง ส่งเจ้าหน้าที่ตรวจความปลอดภัยเนี่ยของพื้นที่ท่านเนี่ย สวัสดิการคุ้มครองแรงงานของพื้นที่ท่านเนี่ยเอาสำเนามาส่งเขาหรือจะให้ผู้รับเหมาทำสำเนาส่งก็ได้แล้วแต่ตกลงกันใครจะส่งก็ได้วงเล็บสามเนี่ยแต่ต้องส่ง แต่อันสองอันแรกเนี่ยถ้ามาเกิดเหตุในบ้านท่านมาระเบิดมาไฟไหม้ในบ้านท่านมาคนตายในบ้านท่านเนี่ยสปลห้าท่านต้องรีบแจ้งรีบส่งเลย อ่า ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะท่านต้องส่งไอ้ท่านต้องแจ้งเป็นแบบโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันเกิดความรวดเร็วอ่ะแล้วก็ท่านท่านต้องทำเป็นหนังสือภายในเจ็ดวัน ครับประมาณนั้น อ่ะ นี่เข้าใจตรงกันนะเข้าใจตรงกันแล้วนะว่าต้องส่งต้องแจ้งนะครับ โอเคไหมฮะเคลียร์ไหมสำหรับผู้ที่ สงสัยอยู่ อุบัติเหตุนะครับแล้วจะนับสถิติยังไงนับสถิติอุบัติเหตุยังไงอ้าวก็ มันเป็นลูกจ้างท่านท่านก็นับสถิติ ใครที่เข้าข่ายเป็นลูกจ้างอ่ะเราก็นับสถิติ แต่ว่าต้องแยกไว้เนาะอ่าสถิติอุบัติเหตุผู้รับเหมาอะไรพวกนี้ต้องแยกไว้เขาก็นับสถิติเป็นเป็นของท่านนะถ้าดูตามถ้าดูตามขอบข่ายของพรบ ความปลอดภัยแล้วอ่ะ ก็สถิติอุบัติเหตุก็ต้องเป็นของท่าน <laughs> ต้องเป็นของท่านเพราะว่ามันเข้าข่ายลูกจ้าง ส่วนใครที่ทำโครงการ Zero Accident กับทางกระทรวงแรงงาน อ่ากระทรวงแรงงานเนี่ยเขาจะมีโครงการ Zero Accident ใช่ไหมเออเออถ้าเกิดว่าใครเคยเข้าไปนะครับใครเคยเข้าร่วมโครงการเขาจะมีหลักเกณฑ์วิธีการนับ ที่มันหลวมกว่าเรียกว่าหลวมยืดหยุ่นกว่าอ่าผู้รับเหมาที่เป็นผู้รับเหมาแบบเข้ามาทำงานไม่ประจำเนี่ยเขาก็ไม่นับอันนั้นอันนั้นมันคนละแบบมันนับคนละแบบมันไม่เหมือนกับพรบความปลอดภัยคนละอย่างกัน เออถ้าใครทำโครงการ Zero Accident นะท่านก็ไปดูยึดหลักเกณฑ์เขานะ อ่าเขายึดหลักเกณฑ์เขาไอตัวโครงการเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกับตัวพรบความปลอดภัย นะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะ โอ้นานเลยขอบคุณสำหรับติดตามสำหรับแฟนเพจ Safety Update แฟนเพจจปมือโปรนะครับก็ ให้การสนับสนุนกันมาตลอดปีก็สวัสดีถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ด้วยด้วยนะครับก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโควิดนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านมากที่ดูจนจบครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับแหม